สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะฮะ ตอนนี้ก็เข้ามาสู่ EP ที่ 260 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องขอบคุณลูกค้าและขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่ทำให้มี EP เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ถึง 260 แล้วนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปครับที่ลูกค้าได้ออกแบบการตกแต่งเอง และรถที่ลูกค้าซื้อก็เป็นรถรุ่นที่ เผื่อภายภาคหน้าลูกค้าจะได้นำไปใช้นะฮะกับรุ่นนี้ฮะที่อยากนำเสนอก็คือรุ่นแคป ยกสูงนะครับก็คือแคป V-CROSS นะครับ 4x4 ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่จริงๆรถรุ่น 4x4 การตกแต่งก็จะ บางท่านชอบในสไตล์ออฟโรดนะฮะแต่ท่านนี้ ชอบแบบนี้นะฮะเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวไปชมกันนะกับการตกแต่งรถของลูกค้าเองที่บอกว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้ใช้ผมแต่งแบบนี้ก่อนถ้าเมื่อไหร่ผมได้ใช้หรือผมเดินทางกลับบ้านไปอยู่บ้านที่ต่างจังหวัดผมก็ค่อยเปลี่ยนสไตล์การตกแต่งรถออกไปนะครับกับเคสนี้จริงๆลูกค้าก็คือพื้นเพเป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับอยู่แถวสีชน แต่มาทำงานที่กรุงเทพอยู่แถวรามคำแหงนะครับ ชอบ 4 wheel เป็นการส่วนตัวอยู่แล้วนะครับเพราะที่บ้านลูกค้าบอกว่าอยู่บนเขาแต่เนื่องด้วยลูกค้าทำงานในกรุงเทพนะครับก็ต้องแต่งให้กับการใช้งานในกรุงเทพที่เราต้องใช้รถทุกวันนะครับส่วน 4 wheel จะแต่งออฟโรด เมื่อใดยังไงก็เดี๋ยวค่อย แต่งอีกทีตอนที่ลูกค้ากลับไปที่บ้านนะครับ ตรงนั้นเดี๋ยวตรงนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งเคสที่ลูกค้าติดตามผมมานานนะครับแล้วก็อยากได้การตกแต่งรถอยากได้ คนที่มาทำเอกสารให้แบบ ไว้ใจที่สุดนะครับลูกค้าก็เลยดูติดตามผมในช่องโซเชียลนะครับเพราะลูกค้าติดตามผมตั้งแต่เชฟโรเลตอยู่แล้วนะครับเห็นผมส่งมอบรถทุกวันแล้วลูกค้าเกิดความมั่นใจนะครับก็เลยลองทำเรื่องดูนะครับเคสนี้รายละเอียดก็เช่นเคยนะฮะเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดไว้ด้านล่างของคลิปนะครับลูกค้าก็เลื่อนดูได้เลยนะฮะรายละเอียดของงาน ตกแต่งแล้วก็รายละเอียดของการที่ลูกค้าดาวการผ่อนของสำหรับรถคันนี้นะครับก่อนอื่นเดี๋ยวไปชมกันนะการตกแต่งที่ผมบอกลูกค้าตกแต่งแบบไหนยังไงนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปชมบรรยากาศการส่งมอบรถยนต์วันนั้นที่ส่งมอบได้จริงตามโปรโมชั่นฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งครับ
สำหรับคันนี้ที่เห็นอยู่ตรงนี้ เป็นรุ่นยกสูงนะฮะแต่ไม่ใช่รุ่นขับเคลื่อน2ล้อนะครับเขาบอกนิดนึงนะฮะคันนี้เป็นรุ่น V-CROSS นะครับขับเคลื่อน4ล้อในเกรด Z นะครับรุ่นแคปยกสูง 4 wheel จะมีเพียงแค่รุ่นนี้รุ่นเดียวนะครับกับคันนี้ฮะ Space Cab Highlander V-CROSS นะครับ 3.0 เกียร์ธรรมดานะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ลูกค้า ได้ออกแบบการตกแต่งรถของลูกค้าเองนะครับ รถขับ4ไม่จำเป็นว่าต้องทำเป็น 4 wheel ต้องลุยนะครับคันนี้ลูกค้าบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้ลุยทำทรงนี้ก่อนนะครับถ้าได้ลุยเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวค่อยปรับเปลี่ยนอีกทีนะครับ มีดีกว่าไม่มีนะฮะระบบขับเคลื่อน4ล้อเคสนี้ลูกค้าก็ทำเรื่อง แล้วก็จัด 4 wheel ไปเลยฮะคันนี้สำหรับการตกแต่งรถคันนี้ เริ่มต้นด้วยนี่เลยก่อนเลยฮะตามโปรโมชั่นนะครับคันนี้ก็คือติดตั้งโช้คอัพฝากระโปรงหน้านะครับคันนี้เป็นติดโช้คอัพกระบอกสีฟ้า ให้นะครับจัดให้ตามโปรนะครับ นะฮะนี่คือเครื่องยนต์ 3,000 นะครับ190 แรงม้า ก็เลื่อเหลืออยู่ฮะกับกำลังเครื่องยนต์นะครับพละกำลังของเขานะครับ กับคันนี้ก็คือติดตั้งล้อนะครับคันนี้ก็คือใส่ล้อ N5 แล้วก็รัดด้วยยาง Nitto 420 นะครับ ล้อกับยางชุดนี้ลูกค้าเพิ่มเติมจากโปรโมชั่นนะครับเพราะว่าปกติจะไม่ได้ใส่ Nitto แบบนี้นะครับอันนี้คือเพิ่มนอกเหนือจากที่ในโปรโมชั่นลูกค้าคือต้องการ ยางชุดนี้นะฮะ Nitto 420 ก็ใส่เท่ากันหมดเลยฮะคันนี้คือใส่ล้อ9ครึ่งแล้วก็ใส่ยาง Nitto 265 60 ทั้ง4ล้อครับไม่มีโหลดใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะว่า4 wheel ไม่แนะนำให้เอาไปโหลดนะครับ ส่วนด้านในนะครับนี่คือภายในของรุ่น Z รุ่น 4 wheel V-CROSS นี้นะครับก็จะมีเบาะหนังให้อยู่แล้วนะครับเบาะหนังก็คือเป็นเบาะ Coolmax ก็ค่อนข้างโอบรัดกระชับนะครับ ในการนั่งนะครับ แล้วก็มีปุ่มขับเคลื่อน4ล้อให้อยู่ตรงนี้ครับ มี2 H 4 H แล้วก็เป็น4 โลนะครับ ก็ใช้ได้เลยครับมีดีกว่าไม่มีนะครับสำหรับขับเคลื่อน4ล้อนะครับบริอยากใช้ต้องได้ใช้นะครับ ส่วน พวงมาลัยก็เป็น multifunction มีควบคุมเครื่องเสียงในพวงมาลัยมี cruise control ให้นะครับ ก็ ออปชั่นจะเหมือนในรุ่นเกรด Z นะครับนี่ฮะเพิ่ม ตรง 4 wheel เข้ามาแค่นั้นเองนะครับภายในก็ค่อนข้างกว้างขวางสบายนะครับแบบนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งเคสนะฮะที่ลูกค้ามองว่า ซื้อทั้งทีก็เอาให้สุดไปเลยนะครับสำหรับในรุ่นแคป ยกสูงนะครับ นี่ฮะด้านท้ายทุกอย่างเดิมหมดนะครับที่ได้ยินเสียงท่อก็คือลูกค้าตั้งใส่ท่อ ซิ่งนะครับนี่ฮะ ท่อซิ่งออกท้ายนะครับ ก็คือปลายไดนะครับอยู่ที่ความชอบนะครับตรงนี้นะครับ แต่ละบุคคลจะชอบไม่เหมือนกันนะครับอย่างเคสนี้ก็ชอบสไตล์แบบนี้นะครับ อย่างที่บอกรถของตัวเองลูกค้าสามารถกำหนดการตกแต่งทิศทางรถของตัวเองได้ครับเพราะเราเป็นคนซื้อและเราก็ผ่อนเองนะครับตรงนี้ก็คืออยู่ที่ความชอบนะครับแต่ละบุคคล นี่ก็คือมิติทุกอย่างของรถคันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงพบกับการส่งมอบรถยนต์คันนี้นะครับที่ส่งมอบได้จริงตาม โปรโมชั่นนะฮะกับคันนี้กับ แคป V-Cross 4x4 วันนี้ ได้เจอกันแน่นอนนะครับผม ลองขีดหนึ่งออกไปเติมได้เลยครับเติมได้เลย ออกไปก็จะมีบางจากตรงนี้เลยบิ๊กซีไปหรือไม่ก็ยูเทิร์นมีฝั่งนู้นเลย เกียร์ถอยเลยเราเข้าดูได้เลย เป็นกล้องทันที ส่วนตัวนี้ลูกค้าก็ค่อยไปดึงออกก็ได้
แล้วเวลาคืนกลับอะพี่
ก็ดึงมาได้เลยตบมาได้เลย
ก็ดึงตบมาปกติไม่ต้องคีบ
ไม่ต้องคีบครับดึงมาได้เลย แต่ถ้าเราไม่คีบเราเข้าไปก็เข้าเกียร์หนึ่งแค่นั้นเอง
อืม
เป็นกล่องธรรมดา
อันนี้ก็
เผื่อไม่ซิ่งใช่ไหม เดี๋ยวเขาถ่ายรูป เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการส่งมอบรถยนต์เช้านี้ครับกับลูกค้าที่เลือก รถขับเคลื่อน4ล้อนะครับ มีดีกว่าไม่มีนะฮะกับรุ่น V-CROSS นะครับตอนนี้ลูกค้าเดินทางกลับเรียบร้อยแล้วฮะลูกค้าอยู่แถว รามคำแหงนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่รับรถจบจริงตามโปรนะฮะไม่ว่าลูกค้าจะซื้อขับ2ขับ4ผมยินดีให้บริการนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหารถใหม่ป้ายแดงอยู่ก็ยินดีให้บริการนะครับ สำหรับวันนี้ฮะบ๊ายบายครับผมพบกันอีกทีคลิปหน้า EP หน้านะฮะ ขอติดตามชมด้วยนะฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับผมสวัสดีครับ
เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการส่งมอบรถยนต์ส่งมอบความสุขส่งมอบรถใหม่ที่จัดได้ตามโปรโมชั่นนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถใหม่ป้ายแดงอยู่นะครับลองพิจารณาจากในช่องดูได้เลยนะครับกับโปรโมชั่นต่างๆที่ เรานำเสนอก็เป็นโปรโมชั่นที่ออกรถได้จริงๆนะครับการันตีจากการส่งมอบรถยนต์มาไม่ต่ำกว่า200คันนะครับในช่องและก็ยังมีลูกค้าที่กำลังรอออกรถใหม่อยู่อีกจำนวนมากเหมือนกันนะครับ ฝากด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ที่ช่องของ YouTube แล้วก็ ฝากกดติดตามทุกแพลตฟอร์มนะครับของหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับสะดวกช่องทางไหนก็แวะเข้าไปสอบถามทักทายกันได้เลยครับยินดีให้บริการนะครับ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผมพบกันอีกทีคลิปหน้า EP หน้านะครับว่าผมจะไป รีวิวรถรุ่นไหนไปส่งมอบรถที่ไหนลูกค้าทำอาชีพอะไรนะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวคอยติดตามชมได้เลยฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ